สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอ้อยในเช้าวันจันทร์ที่สดใสอีกครั้งหนึ่งนะคะ สัปดาห์นี้ก็ยังคงเป็นอีกสัปดาห์หนึ่งนะคะ ที่เด็กยังต้องเรียนรู้ออนไลน์อยู่ที่บ้าน คุณครูหวังว่าเด็กๆจะเรียนรู้ออนไลน์กับคลิปที่คุณครูส่งไปอย่างสนุกสนานกันนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูอ้อยมีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆได้ลองทายนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กเอ๋ยเด็กดี หมั่นเพียรเรียนศึกษา หาความรู้เพิ่มเติมด้วยวิชา แล้วศึกษาค้นคว้าการทดลอง เสาร์ที่2ของเดือนมกรา เด็กๆว่าเป็นวันของหนูหนู ได้ของขวัญมากมายและน่าดู เด็กๆรู้ไหมว่าคือวันอะไร ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ คือวันเด็กแห่งชาตินั่นเองนะคะ และเด็กๆทราบไหมคะว่าวันเด็กแห่งชาติมีความสำคัญต่อเด็กๆอย่างไร ที่จัดงานวันเด็กให้กับเด็กๆ เพราะว่าผู้ใหญ่เล็งเห็นความสำคัญของเด็กๆ ที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้า วันนี้คุณครูอ้อยมีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ร่วมสนุก ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคุณครูอ้อมด้านโน้นได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอ้อมนะคะ คุณครูอ้อมมีกิจกรรมดีๆมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ อยากรู้หรือยังว่าอะไรเอ่ย เด็กๆมาดูอุปกรณ์บนโต๊ะคุณครูนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง คุณครูจะแนะนำทีละอย่างนะคะ อย่างแรกที่เด็กๆต้องเตรียมนะคะ กระดาษค่ะ ต่อมาค่ะ แผ่นซีดีค่ะ ลูกแก้วจะขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กก็ได้นะคะ ดินน้ำมันค่ะ กรรไกร ดินสอ หรือปากกาค่ะ กาว และสีเทียนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำซีดีนะคะ มาวางทาบไว้บนกระดาษ ให้เด็กๆนำซีดีวางทาบบนกระดาษค่ะ แล้วใช้ปากกาหรือดินสอ วาดวงกลม ตามขอบแผ่นซีดีเลยนะคะ แล้วให้เด็กๆวาดลวดลายบนแผ่นซีดี ชอบแบบไหนลายไหนเด็กๆก็วาดได้เลยค่ะ ระบายสีค่ะ 1 ช่อง 1 สีนะคะเด็กๆ ครบทุกช่องเลยนะคะ ระบายสีจนครบทุกช่องได้แบบนี้นะคะ จากนั้นใช้กรรไกรค่ะ ตัดตามรอยขอบโดยรอบนะคะ ค่อยๆตัดนะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆต้องระมัดระวังนะคะ กรรไกรจะโดนมือได้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เด็กๆนำแผ่นซีดีนะคะ มาทากาวให้รอบ จากนั้นให้เด็กนำแผ่นซีดีมาทากาวโดยรอบนะคะ รอบแผ่นซีดีเลยค่ะ นำกระดาษนะคะที่เราตัดไว้เมื่อกี้วางทาบบนแผ่นซีดีที่ทากาวค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ กลับด้านหลังนะคะ นำลูกแก้วนะคะ จะขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ก็ได้ค่ะ คุณครูอ้อมเลือกลูกแก้วขนาดเล็กนะคะ วางตรงกลาง แบ่งดินน้ำมันออกมาเล็กน้อยนะคะ และทำเป็นเส้นยาวๆเลยค่ะ ตามนี้นะคะ จากนั้นให้นำดินน้ำมันมาล็อกลูกแก้วให้ติดกับแผ่นซีดีค่ะ กดลงไปเล็กน้อยนะคะเด็กๆ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ด้านหน้าและด้านหลังของเรานะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ จากนั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ผลงานของคุณครูและผลงานของเด็กๆ เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ กิจกรรมนี้เรียกว่าลูกข่างหลากสีค่ะ ให้เด็กๆนะคะ วางแผ่นซีดีลงบนโต๊ะ เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ วางแผ่นซีดีนะคะ ลงบนโต๊ะค่ะ แล้วใช้มือของตนเอง หมุนนะคะ เอ๊ะ เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าตอนนี้แผ่นซีดีของเรามีหลายสีมากเลยใช่ไหมคะ แล้วถ้าคุณครูหมุนเนี่ย เด็กๆจะเห็นหลายสีเหมือนที่ตอนแรกหรือเปล่า อยากรู้ไหมคะ อยากรู้มาลองกันเลยค่ะ ลองหมุนดูนะคะ ว้าว อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ลูกข่างหลากสีของเด็กๆ เล่นสนุกกันไหมล่ะคะ เด็กๆเห็นสีสันเป็นยังไง อย่าลืมถ่ายภาพนะคะ หรือคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักส่งมาให้คุณครู และเพื่อนๆรับชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูอ้อมไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
แล้วอย่าลืมถ่ายภาพน่ารักๆการทำกิจกรรม และส่งผลงานมาให้คุณครูอ้อยและคุณครูอ้อม และเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย